สบายดีเนาะหมู่เพื่อนเนาะ มื้อนี้ก็พบกันอีกแล้วเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิป บ่มีคลิปลงเฮิงเลยเนาะ หลังจากมาบ้านเนาะ กลับมาบ้านเนาะ มื้อนี้ก็สิมาแปลงรถ รถเก่าเนาะ รถเก่าเนาะ เป็นรถ เป็นเครื่องรถจักร เครื่องจีนเนาะ เครื่องจีนเนาะ เป็น เป็น เป็นรถเวฟนะ สภาพ อ่า สายไฟนี่ซื้อมาใหม่เนาะ สายไฟใหม่นะ สุดสายไฟใหม่ รถนี่อายุการใช้งานอยู่ประมาณ ซาวกว่าปีแล้ว เอารวมๆเนาะ จอดทิ้งไว้ก็สิบปีและสิบกว่าปีแล้วเนาะ ยี่ห้อกับยี่ห้อนี้นะ เขาอ่านว่ายินซิง ตามนี้เลยเนาะ <coughs> นี่เนาะ มันบ่มีไฟเนาะ หลังจากไล่ไฟเสร็จเรียบร้อยไปแล้วเนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนแหวนใหม่ เปลี่ยนแหวนวาล์วบดใหม่เนาะ อันนี้ของเก่าอยู่ เอา เอาพอให้ขี่ได้เนาะ เพื่อไปเฮ็ดขี่เล่น หรือว่าไปเฮ็ดใส่ซาเล้งเนาะ มาเบิ่งนี่เนาะ หลังจากเฮ็ดเบิดแล้วเนาะ มันมีอาการคันสตาร์ทเนาะ มัน มันบ่ได้ตีกลับเนาะ ใครเคยเห็นบ่เคยเห็นบ่รถ รถจีนกับรถไทย เออ บ่แม่นรถ Honda รถจีนกับรถ Honda มันต่างกันบ่ คือกันบ่ ใส่ใน นี่เนาะ ฝั่ง ฝั่งคลัตช์เนาะ รวมๆแล้วก็คล้ายๆคือกันเนาะ คันสตาร์ทเนาะ มัน เดี๋ยวแป๊บนึง ที่ใส่คันสตาร์ท มันบ่ตีกลับเนาะ คันสตาร์ทนี่ คันสตาร์ทอาการ สิลองเครื่อง test test เครื่องเนาะ คันสตาร์ทบ่ตีกลับเนาะ นี่มันบ่ตีกลับนี่ อันนี้มันตีกลับแล้วนี่ พอเอาผ้า ผ้าสุดข้างคลัตช์นี่ออก ถอดออกมาเบิ่งล้างความสะอาดใหม่เนาะ ประกอบเข้าใหม่เนาะ อันนี้ประกอบพอคร่าวๆเนาะ ลอง ลอง ลองเบิ่งชุดนี้สิเนาะ ยัน เอ่อ เมื่อก่อนแต่ท่านบ่แกะเนาะ มันสิยันลงไปแล้วมันสิไหลลงไปเรื่อยๆเนาะ บ่ตีกลับเนาะ ไหลลงไปเรื่อยๆ อันนี้บ่ได้แกะ ตัวนี้บ่ได้รูดเด้ มันบ่ตีกลับซื่อๆเนาะ เอามาแกะล้างทำความสะอาดเนาะรถคันนี้เละ อันน้ำมันเครื่องก็เหนียวเหลวเนาะ มีแต่เศษเศษ เศษตะกอน เละแห้งเลยค่ะ สุด มันยังก็ขาด อัน กรองน้ำมันเครื่องก็ขาดเนาะมันยังเสียเบิด เราต้องเปลี่ยนใหม่เนาะเดี๋ยวนี้ก็ต้องไป ซื้อประเก็นมาใส่เนาะนี่เนาะ นี่มันตีกลับได้แล้วเนาะนี่เนาะ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่า สามารถติดได้เนาะติดเครื่องได้เนาะ นี่เนาะ หลังจากเราแกะแก้ไขทำความสะอาดเนาะ นำมาเบิ่งคาดเนาะจุดคาด รถจีน ของจีนกับของ Honda นี่เป็นจั่งใด คือกันบ่นี่ คาดก้อนเดียว นี่เนาะ รถจีนได้นี่ นี่เนาะทางในมันเนาะ สภาพบ่ค่อยดีปานใดเนาะ มันมีรอยสึก การสึกหรอเนาะ เราบ่ได้เปลี่ยนดอกเราสิเอาเลย นะ นี่เนาะทางในเนาะ ค่อยคักปานใดเนาะ ล้างไปหลายเบิดน้ำมันไป หลายเติบแล้วเนาะยังบ่ออกเนาะ เดี๋ยวสิล้างอีกเทื่อหนึ่งเนาะ นี่เนาะ นี่เนาะ คันอันนี้เนาะบ่ตีกลับเนาะ หลังจากเราแก้ไขก็ มัน ตีกลับใช้งานได้เนาะถือว่าใช้ได้เนาะ นี่ก็ลอง ถ้าประเก็นมาก็ประกอบถือว่าลอง ติดเบิ่งเครื่องเนาะสตาร์ทเบิ่งเครื่องเนาะระบบ ระบบไฟเราเฮ็ดสำเร็จแล้วเรียบร้อยเนาะระบบไฟเนาะ อันนี้เป็นรถจีนเด้อรถเวฟจีนเนาะ มีได้สตาร์ทกันเนาะนี่เนาะ รถเวฟจีนเนาะนี่เครื่องก็คือกันกับรถเวฟไทยเนาะเวฟ Honda นะ สภาพ เราบ่บ่ว่าสภาพภายนอกเนาะภายนอกโกงเนาะ สภาพเครื่องเนาะเครื่องของมันนี่คือคือกันเนาะ เบิ่งเนาะนี่ คือกันบ่ อาจสิคือกันเป็นบางจุดแล้วก็บ่คือกันเป็นบางจุดอันนี้คือ เปลืองปั๊มน้ำมันเครื่องเนาะทีนี้เนาะ นี่ แกนเพลาข้อเหวี่ยงเนาะตัวนี้ แกนเกียร์ แกนเกียร์ รวมแห้งเนาะตัวนี้เนาะ อ๋อก็สิประมาณนี้เนาะรอเอาอุปกรณ์อะไหล่มาพบมาพร้อมก่อนว่าสิติดได้บ่เนาะเครื่องยินซินเนาะอันเวฟยินซินของจีนเนาะติดเอ่อติดตามตอนตอนหน้าเนาะ